ครับ
โอ้ เพิ่นได้อาชีพมาเฮ็ดเนาะ แถวบ้านเราบ่ค่อยมีผู้เฮ็ดเดะนี่ค่ะ
<laughs> ก็ หนีจากโควิดมาจากในเมืองในนาก็มาเฮ็ดอยู่บ้าน
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อ่า พามาชมสวนดอกดาวเรืองนะคะมื้อนี้นะคะ ช่อง Tass Natural life ของเรานะคะ มาชมสวนดอกดาวเรืองทางบ้านดอนแซงนะคะ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะค่ะ ถ้าไผอยากมาเที่ยวอยู่ติดถนนเนาะค่ะ โอ้ โอ้ สามดอกสิบบาทนะคะ เออ เพิ่นปลูกขายนะคะ อืม สามดอกสิบบาทนะคะ เอ่อ ทำรายได้ได้อย่างดีเลยนะคะ ปีละหลายหมื่นนะคะ ผู้ใดอยากประกอบอาชีพนะคะ ลงทุนหลายแท้บ่คะนี่
ก็ไปเกือบห้าหมื่นแล้วครับมันจ้างลูกน้อง้นำบ่ได้อันนั้น
โอ เออ โอ้ เป็นขนาด
นี่ครับ อันนี้เขาเนี่ย
ถ้าใหญ่ส่ำนี้
อันนี้ร้อยละแปดสิบ
โอ
อันนี้ร้อยละเจ็ดสิบร้อยละห้าสิบครับ
้ โอ้ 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 คาดว่าปีนี้สิได้กำไรแหน่อยู่ดอกเนาะนี่เนาะ
โอ้มันก็ <laughs> พอ พอ พอพอดีครับส่วน
ปี เออปีแรกแรก
เพราะว่าช่วงนี้มันไอ้ มันนั่นอยู่งาน มันมีไอ้จัดงานนั้นงานนี้หลายได้เลยนะ
อืม เพิ่งเฮ็ดปีแรกบ่คะนี่
ครับ ปีแรกครับ
โอ้ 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 ได้ผลผลิตดีเนาะ
ครับ
จัดให้คนแบบว่ามาถ่ายรูปถ่ายหยังจั่งซี้ก็
ก็แล้วแต่ฟรีเลยครับ
ได้เนาะ โอ้
ใครอยากมาถ่ายก็มาเลย
เออ เพิ่งเคยเห็น เพิ่ง เพิ่งเคยผ่านมาทางนี้จ้ะ เออ เป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยนะคะเนาะ
ครับ
โอ้ นี่บ่เอาน้ำจากหนองสาตรงนี้นี่บ่คะขึ้นมา
พออยู่ได้ ครับบ่อตรงนี้นะ
เออ ได้ใช้น้ำหลายอยู่บ่แต่ละนี่
บ่ค่อยเปลืองน้ำใส่น้ำหยดน้ำนี่ครับหยดน้ำเป็นท่ออยู่นี่หยดปิ๊งๆนี่
โอ้มันมีระบบ ระบบ
ระบบหยดน้ำ
หยดน้ำเนาะ เออ รดมื้อละจักเทื่อค่ะ
สองครับ เช้ากับไอ้ตอนบ่ายๆ
เออ เช้ากับบ่าย
ถ้าถ้าเป็นฝนตกก็บ่ต้อง
ค่ะ โอ้ ดอก ดอกบ่เปื่อยเนาะค่ะ ยาม ยามฝนก็บ่เปื่อย
บ่บ่
อืม
เพิ่งเก็บไปหว่างมื้อก่อนมั้งนี่
แต่ ต้องขุดเป็นร่องขึ้นจั่งซี้นะคะ
มันยังบ่เต็มครับถ้ามันเต็มมันสิตูมขึ้นเลยนี่ มันจะดอกใหญ่กว่านี้อยู่ มันบ่เต็ม
นี่บ่รุ่นใหญ่สุด
ยังอยู่ครับ บ่ใหญ่สุดตัดไปแล้ว
โอ้ โอ้ไผอยากได้ดอกไม้นะคะ
บ่ได้มันเต็ม
มาซื้อได้ดอกดาวเรืองเพิ่น เพิ่นปลูกขาย มีหลายขนาด
มีทุกขนาดครับดอกน้อยดอกใหญ่
น่าสนใจนะคะ โอ้ อย่างงามเลย เป็นตาออนซอน ปลูกใช้เวลาจักเดือนค่ะนี่
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
สองเดือน
สองเดือนเกือบสามเดือนออกดอก
เออ พอ พอมันเบิดรุ่นนี้แล้วนี่ สิเฮ็ดอีกอยู่บ่คะนี่
เฮ็ดครับ
เฮ็ดหม้องเก่านี่บ่
ครับ
อื
ก็รื้อออกก็ไถใหม่
ม บัดเทื่อนี้เวลาปลูกใหม่นี่ก็เอา เอา เอาเบี้ยอันเก่ามันนี่บ่ หรือว่าต้อง
ก็สั่งพันธุ์มาครับ
โอ้ ต้องสั่งพันธุ์
เพราะว่ามาเพาะเองมันบ่ค่อยขี้คร้านมันเพาะ เพาะบ่ค่อยขึ้นดอก
อืม ที่เขาว่าเฮ็ดส่งตลาดในกรุงเทพน่ะบ่คะนี่
เราสั่งเป็นต้นมา แม่นครับใช่
เออ เพิ่นมีหม้องส่งเนาะ
ครับมี
เพิ่นมีหม้องส่ง
มันมีตลาดไอ้ของร้านไผร้านมันร้านมันจะมีพันธุ์ของไผของมันนะครับ
อืม ชื่อหยังเกาะคะเจ้าของ อันนั้นเจ้าของสวนโจ้
โจ้ครับ ชื่อโจ้ครับ
คุณ
ครับ
คุณอะไรคะ ชื่อ
โจ้ครับ
ชื่อจริง คุณโจ้เลยนะคะเนาะ
ครับ
เอ่อ เบอร์โทร <laughs> เผื่อมีผู้สนใจ
อือ
อันนี้เนาะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่มีหม้องส่ง
มีมีครับ
ทางพู้นโลดเนาะค่ะ
เพราะว่าเขาเขาไอ้มารับเอาไปเลยครับ
อืม
เขาจะตัดมื้อมื้อที่ว่ามื้อใดเขาจะมาเอาก็เขาก็มาตัดไว้ให้เขาเลย
อืม หรือสิฝากเบอร์โทรมาถามก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
เบอร์ เบอร์หยังเกาะคะ
เบอร์จำบ่ได้ครับ
อ่าค่ะค่ะเดี๋ยวจั่งสิ
แต่เบอร์ตัวเอง ครับ
แนบไปให้เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้ประสบผลสำเร็จเลยนะคะ แถวอำเภอเขมราฐเราเนาะค่ะ
ครับ
ตำบลขามป้อม จังหวัดอุบลเรานี่ล่ะ ค่ะ โอ้ พามาชม สวนดอกดาวเรือง ประมาณไร่หนึ่งบ่คะนี่หรือ
ครับประมาณนี้ครับมันมีมันมีกำลังปลูกกำลังจะออกดอกก็มีครับ
เพิ่นปลูกประมาณไร่หนึ่งก่อนนะ โอ้ พู้น ทางพู้นกำลังสิออกดอกก็มี ค่ะ
มันคนละพันธุ์
โอ้โอ้
คนละสายพันธุ์
อืม ค่ะ
ทางพู้นบ่ทันบ่ทันมีชื่อดอกเพิ่นไอ้นั่นเอามาทดลองก่อนจั่งสิจดลิขสิทธิ์เพิ่น
อืม บ่บ่บ่
ฟังพู้น
บ่แม่นดาวเรืองแม่นบ่คะ
ดาวเรืองกันครับแต่ว่า
เออ
พันธุ์ใดอีกบุมัน
อืม
เพิ่นยังบ่ได้ตั้งชื่อมันอยู่ <laughs> เพิ่นให้มันอั่นผ่านมาเบิ่งก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาทดลองก่อนคนละแบบเขาว่าดอกมันจะเยอะใหญ่กว่านี้เขาว่า
อืม โอ้ ยังสวยงามเลยค่ะ ผู้ใดอยากมาชม ไผอยากมาถ่ายรูปช่วงนี้พอดีเลยนะคะ
ครับครับ
อีกจักหน่อยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิวานแล้วเนาะนี่แม่นบ่คะ
บ่ครับมันก็ออกมาซุรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาอีกครับ
โอ
ที่ว่ามัน้ตุ่มๆเริ่มบาน
โอ้ โอ
มันก็เริ่มบาน้ไปเรื่อยๆครับ
เป็นตาออนซอน สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิป พาชมสวนดอกดาวเรืองลงเพียงแค่นี้นะคะเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราให้นำนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ